โอ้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 มาทักทายเลย
โอ้วิ่งมาแล้ว วิ่งมาทักทายแล้ว
น้องงามตามาทักทายนะคะ
พี่งามหายดีหรือยัง
พี่งามดีขึ้นแล้วครับสวัสดีค่ะพบกับเราในช่องงามโชค
พี่งามดีขึ้นหรือยังเนาะ
Family นะคะ วันนี้
งามโชคนะครับ
พ่อควานแม่ควานนะคะ
โชค
ของอ พี่ยุ้ยนะคะ แล้วก็น้องกิฟซี่เนาะนะคะ
โอ้นะโอ้นมโล
มา
พี่โอเล่โอ้ยมาหาผู้บ่าวให้ลูกสาว
มา มาดูผู้บ่าวค่ะ ดูพ่อเล่ดูพ่อพันธุ์
มาหาผู้บ่าวให้ลูกสาวค่ะคุณแม่คะ
อืม
มาหาผู้บ่าวให้กิฟซี่
อ้าว
โอ้
ดูพี่งาม
ทักทายโอเล่นะคะ
พี่งามบอกว่าผู้ใดมาเนาะบาทนี้
โอ้ทักทาย้
โอ ผู้บ่าวก็ทักทาย ผู้บ่าวก็ทักทายแล้วค่ะ
เพื่อเราจะมีข่าวดีกันนะครับ
รักลูกสาวเฮาบ่เนาะ
งามโชค มาเจาะเลือดไปแล้วตอนนี้ครับ
จะรักลูกสาวเราหรือเปล่าเนาะนะคะ
อันนี้มาจะใช้ครับเดี๋ยว เดี๋ยวพี่น้องอันนี้มาจะใช้
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
มาจะใช้อีก
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
โอ้
โอ้
เพื่อนเก่าเล่าใหม่ครับผม
อันตากล้องผมขออันตากล้องนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ขอขอตากล้องนะครับตากล้องผมมาแล้วครับผมตากล้องกระทายในช่องเจ้าของครับพี่น้อง
สวัสดี
<laughs>
โอ้ย
นานๆมาเจอกันทีครับ
เอากระไทยนานๆเจอกันทีเนาะ
นานๆมาเจอกันสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ เออ
นี่นะครับ
วันนี้
ในรอบในรอบกี่ปีไม่ผ่าน
กี่ปีเนี่ย โอ้หลายปีเนาะไม่ได้
สามสี่ปี
เก้าสิบเก้าสิบเก้าปีหนึ่งล้านพัน
สี่
เออหนึ่งหนึ่งพันล้าน
ใน
ปีเสง
คือสิหลายหลายปีเลยเนาะ
ในในในรอบกี่ปีครับประมาณสี่สี่ห้าปีเลย
ใช่สี่ห้าปีนะ
สี่ห้าปีได้ครับเพราะว่า
ที่เราเคยอยู่ด้วยกัน
ตกงานมาราธอนครับเขาเรียกตกงานมาราธอน
ตก
เราเคยอยู่ด้วยกัน
อยู่
ที่อยุธยานะครับผม
ครับอยุธยาครับ
มีทั้งที่พ่อพลายโอเล่นะครับผม
ครับ
น้องงาม
แล้วก็งามงามโชค
งามโชค
ตอนนั้นเนาะ
แล้วก็ทาง
แม่วาสนา
วาสนา
วาสนานะครับผมเ
ครับ
ใช่
คยอยู่ด้วยกันหมดนะครับ
ครับพอมามาอยู่บ้าน
พังพังยุ
เพิ่มอีกครับ
ครับ
เพิ่มสมาชิก
เพิ่มงามตา
ครับ
ครับ
มียุ้ยกิฟซี่
โอ้หลาย
พ่อพลายโอเล่
หลายชื่อเลยเนาะ
งามโชคแล้วก็ทางวาสนาครับไม่วาสนาครับอัน
วาสนา
ฝั่งนู้นก็
นี้เคยอยู่อยุธยาด้วยกันเลยนะครับแม่ๆครับผม
ฝั่งนู้นก็
อืม
อันมื้อนี้เจ้ามาอย่างครับผมมาแบบใดครับลมพัดมาหรือว่าอัน
วาเลนไทน์
อันอีหยังครับผมหลงทางบอกคือจะใด
เย้
ลงลงว่าลงแต่ตั้งใจ
หลงทางครับหลงทางมา
เดี๋ยวเพื่อนพี่น้องเบิ่งเขามาอย่างจังผมสิถามผมสิถามว่าเพิ่นเล่ามาเห็นหยัง
หลงทาง
หลงทางมาจะใดนี่
บึ้ง อยากอยากทราบข่าวว่า อยากได้ลูกได้เต้าน้ำเน่
เออ
โอ้ยอยากได้ลูกได้เต้าน้ำน้ำน้ำ
น้ำโอเล่
มือน้ำพวกน้ำ
โอ้ย
เด้
พุ
นี่
เนาะ
ครับ
มาเบิ่งพ่อพันธุ์บ่
ครับมาเบิ่งครับผม
มาเบิ่งผู้บ่าว
มาเบิ่งผู้บ่าวให้ลูกสาวลูกสาวคนหน่อย
ปกติ
จะมา
ปกติปกติเขา
ลูกสาวคนน้อยอ๋อน้อง
คนเฮานี่
น้องกิฟน้องกิฟ
จะอยู่ให้น้องให้
อืม
จะทับทามให้
กิบซี่มา
โอ้ยเนาะ
สู่ขอมา
ขอผู้บ่าวให้ลูกสาวผู้น้อย
มาขอผู้บ่าวให้กิฟซี่นะครับผม
โอ้อันนี้ผู้สาวมาขอผู้บ่าวบนนี้
ปกติ โอ้ปกติเฮาสิต้องอันเจ้าบ่าวเลยเนาะผู้ชายถ้าผู้ชาย
เมน
เป็น
ไปไปหาครับเออ
อันนี้มาขอแล้วเนาะขอให้
วันนี้
อันนี้ผู้สาวต้อง
ลูกสาว
วันนี้
มาหาครับผม
วันนี้มามาอ่าเปลี่ยนแนวนะครับเปลี่ยนแนว
เปลี่ยน
เป็น
นะครับผม
แนว
แนว
เหมือนอินเดียเนาะ
จาก
อืม
เปลี่ยนแนวนะครับจากผู้ชายไปหาผู้หญิงนะครับอันนี้ผู้หญิงจะมาหาผู้ชายนะครับแม่ๆครับผม
อืม
จะมาหาจะมาหาอ่า ว่าที่ว่าที่สามี ว่าที่คุณพ่อของ อ่า
ลูก
ของลูกของกิฟซี่นะครับผม
อืมว่าที่สามีพนะ
อืม
มาที่ฉัน
อืม
ว่าที่สามี
<laughs> ที่สามี
ว้าว ว้าวยังสุภาพเลยเนาะ
ผมเคยเห็นละครเรื่องหนึ่งครับ
อืม
สามีตรีตรา
อืม
ตีตราเลยครับผมประทับตาเลยครับผมจดทะเบียน
วันนี้ก็คือสิประทับคือกันแหล้วเนาะ
สามีคอยบ่
อัน
อืม
อันนี้ ค่าอันค่าดองแพงนี่ครับผม
โอ้ยแพงก็สิเฮ็ดจังใดเนาะก็อยากได้ลูกนำเขาอยากได้หลานเนาะ
คัน คันว่า ตกลงค่าดองแล้วคันบ่พ่อก็มีแต่แม่แม่ เอฟ ซี แล้วครับที่ซอยครับเพราะว่าผม
ครับ
แม่นโอ้
บ่มีครับ ก็อีหลีครับผม แต่ว่าอันก็ตกลงกันแล้วแหละว่าสำนันสำนีมันบ่แต่ว่าคันคันบ่พ่อก็ขออันแม่แม่
ครับ
เอฟ ซี ซอยเหลือในเด้อสนับสนุนจักหน่อยเพราะว่าได้มี
ครับเป็นเป็นกำลังใจให้เด้อครับคุณ
ครับพอได้
จ้าเป็นกำลัง
แม่ครับเป็นกำลัง
มีอัน
ใจให้เฮา
ใจให้
ตัวน้อยๆออก
แน่
นะครับผมเป็นกำลัง
มานะครับ
ก็อยากได้
ใจให้
เนาะ
ลูกหลานนำเขาเนาะ
ก็เจ้าคิดว่าเจ้าสามารถบ่เจ้าสามารถบ่
เออเนาะ
เจ้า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 มีน้ำยาบ่
ได้บ่ได้บ่
มีอยู่เนาะ
โอ้มีบ่
เนาะโอเล่เนาะ
มีข้าวปุ้นแล้วก็ต้องหาน้ำยาบ่เนาะ
แม่น
เนาะคือจังบ่ หำบ่แข็ง
จะได้บ่มีของหวานเนาะบ่ทันเห็น
แม่นบ่
เออ
ผู้สาวซ้ำ
โอ้หำบ่แข็งเนาะแต่ดังนี่วุบวับวุบวับเนาะ
<laughs>
ฮ้อนดี
อยากสิ
ได้กินได้กิน
อยากอยากเนาะ
อ่า
ได้กินพริกกินได้กินไหมจังซี่เลยครับ
อยากเนาะ
ได้กินตัวเมียไงกินตัวเมียติดกับลุงมา
นี่เขาเขาจะเป็นอย่างนี้ อืมได้กินได้กิน
อืม
ได้กลิ่น
ช้าง
ใช่
ได้กลิ่นเพื่อนเก่า
ได้กลิ่นนะครับผม
อืมได้กินช้าง
แต่ก่อนก็เคยผสมนะคะเอ่อตั้งแต่ฝึกหัดเนาะพี่ยุ้ยเป็นเชือกแรกเลยเนาะ
ใช่อยู่ที่
พี่ยุ้ยอยู่ที่อยุธยาเป็นเชือกแรกเลยนะที่พ่อ
ใช่ครับ
ออกงานก็ออกงานก็ไป
โอเล่นะคะฝึกเอ่อ
ไปด้วยกัน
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 ฝึกผสม
ไปคู่
นอน
พันธุ์
นะครับผม
กินนอน
ก็คือพี่
กิน
กินด้วย
ยุ้ยเลย
นอน
กัน
นะคะ
กินนอนด้วยกันเลยนะครับ
กินนอนด้วยกันครับ
แต่ก่อนก็พี่ยุ้ยกับโอเล่จะออกงานด้วย
ยุ้ยยุ้ยกับพ่อพลายโดเอ่อพ่อ
ทั้ง
กันบ่อย
พลายโอเล่นะครับผม
แล้วก็โดเรมอน
ไม่ใช่แต่ช้างนะครับคนครับ
คน
คนคน
เกือบจะเป็นผัวเมียกันได้
แต่ก่อนแม่ควานก็เลี้ยงเนาะเลี้ยงลูกสาวนะ
อันนี้ อ่ะ
ใช่
พ่อควานโอเล่
อันนี้เรื่องจริงนะครับเรื่องจริงนะ
เรื่องจริง
นะเลี้ยงตั้งแต่เด็กๆเหมือน
ครับเรื่องจริงนะครับ
เลี้ยง
กัน
เช้า
ปูเป้
เช้าตื่น
ครับ
เลี้ยงปู
มาเอาช้างไปอาบน้ำก็อยู่ด้วยกันเที่ยงก็อยู่ด้วยกัน
เจอกันแล้ว ครับ
เย็นก็อยู่ด้วย
เย็นก็อยู่ด้วยกัน
เย็น
กันนะ
ตกดึกก็ยังอยู่ด้วยกันพี่น้องจนเมียไปตาม
ไม่รู้
ข้าว
เอา
ทำอะไรนะอยู่ด้วยกัน
ข้าวข้าวปลาหม้อหม้อเดียวกันนะครับ
หม้อเดียวกันถ้วยเดียวกันครับเกือบจะกินซอสน้ำกันได้พี่น้อง
ครับ หลายหลายปีที่ผ่านมานะครับผมแต่นี้ก็เพิ่งมาเจอกันนะครับผมเพิ่งมาเจอกันเพิ่งมา
เมนเพราะว่าโควิด
ต่างคนก็ต่างไม่มี
คุยแบบ
ต่างคน
เวลานะคะ
ครับต่างคนต่าง
กับต่าง
อืม
ทำทำมาครับผม
ตกงานเนาะครับ
นะ
ต่างคนต่างมีภาริภาระหน้าที่เนาะอืม
อืม ถ้า เดี๋ยวถ้าเรา มี อ่าความความคืบหน้ายังไงก็เดี๋ยวจะได้ถ่ายคลิปให้ดูอีกรอบเพราะว่า
ใช่ใช่นะคะ
ถ้าเราจะ เอ่อได้เลิกได้วันวันไหนนะครับเดี๋ยวจะต้องเอาช้างมาให้เขาจีบกันก่อน
รอดูพ่อพลายก่อน
ได้รู้จักกันก่อนเนาะ
เด้เออให้จีบกันก่อนนะครับ
ตอนนี้พ่อควานแม่ควานก็ นิดหนมมากันนานแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็จะเอาลูกมาสนิทกันต่อนะ
อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับผม
ครับก็เลยก็เลยก็เลยบอกกันให้ห้านี่ครับผม
แล้ว แล้วก็ก็มาสานมาสานฝันนะครับผม
ครับสารฝันเคย
เนาะใครๆก็ฝันนะคะฝันนะคะอยาก
เคยเคย
ครับ
จะมีนะคะ
เคยอันเคยเคยรักกันทีนึงแล้วครับ
เคยเคยเคยยุ้ยยุ้ยกับพ่อพลายโอเล่เคย
ครับ
เคยแล้วนะครับ
เคยอันนี้แล้วครับ
แต่ไม่มีน้องนะครับ ผมแต่ไม่มีน้องนะ
เคยอันนี้ครับผมเขาเคยแต่งงานกันรอบนึงแล้วสมัยนั้นเขาเป็นอัน
เดี๋ยวนี้ ครับ ครับ
สมัยฝึกหัดอืม
ละออละออเนาะ
ล้อล้อครับ
เราเราครับ สมัยเราอ่อนนะครับ
สมัยนั้นอันผม
ประทันหาวแห้งติ
รับรับแขกญี่ปุ่นครับ
อืม
แต่แต่วันนี้
เขาห้องเสียงญี่ปุ่นเลยสร้างครับวอเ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 อครับผม
แต่แต่วันนี้จะมาทาบทามให้ให้น้องนะครับ คือกิฟซี่นะครับ ผมกิฟซี่ให้ทับ
โอ้ วันนี้จะมาให้น้องกิฟซี่
ใช่ครับให้กิฟซี่
โอ
แมนให้ลูกสาวหล
นะครับ ผ้ม ให้
โอ้
า
ให้น้องเล็กครับ ให้น้องกิฟซี่
โอ้ไอ้กิฟซี
ลูก่สาวใหญ่ให้หายป่วยก่อน
โอ้ลูกสาวเนี่ยพระท่านพระท่านสบาย
ครับ
บ่ทำสบายให้สบายดีก่อนฮะ
ไปเกาหลีมาบ่ ไปเกาหลีมาสิ
ยังยังไปเฮ็ดก่อน
ไปเฮ็ดกิจกรรมอยู่เกาหลีอยู่เออเฮ้ยเฮ้ย
แม่น
จะมาจะมาทาบทางดูนะครับ
อืม
อีหยังนี่
อืม
จะให้กิฟซี่นะครับ ผมเป็นอยากเซิร์งหรือบ่ล่ะ
เอาให้ได้หลานแน่เด้อ
ไปก่อนไอ้บึนก็ได้นุบึนนุไอ้นี่เอาขี้มือโน่ดิงมอเออช่วยปลอช่วยขนาดเฮลแล้วเออ
เคาะหัวให้พ่อน้อย เคาะหัวให้พ่อน้อยละ
อืมเคาะหัวแล้วเอาอยู่แม่นบ่
เบิ่งว่ะ
อืม
เอาบ่จับมือในจักหน่อยจับมือในจักหน่อยครับ
เอาอยู่บ่ โอ้เอาดีเนาะ
อ่าจับมือนี่ครับเออครับผม
เออจับมือนี่ครับอย่าดึงเด้ออย่าดึงเด้
เออ
อ
อืม
จับสู้
ดึงดึงพอเจ้าเด้อครับ
เออยังวะนี่มักมักคอยแห้งบ่
ๆมักกะเนาะผู้สาวเก่าเนาะ
อยากกินอยากกินเขาอยากกินครับเดี๋ยวเขาไปเอานี่ให้กินก่อนครับ
ผ่านไปเก่าเนาะจะได้ก็คือ
เขาอยากกินเขาว่าโอ้ขันจีเบ้าเรื่องนั่นสิให้เขากินน้ำแน่
ผม
ครับ
ครับ
โอ้
เออ
อืม
วัดดีดีเถอะวะ
แอปเด้อ
โอ้
เออ
เอ๊ะ
ผู้จะควบอยู่ตัวนี้
โอ้รูปหล่อนะคะ พายโอเล่นะคะฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะคลิปนี้นะคะของพวกเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
นี่ครับ
ตอนนี้พ่อควานกับแม่ควานนะคะ มาทาบทามเนาะพ่อโอเล่นะคะให้ไปเป็นลูกเขยค่ะให้ไปเป็นลูกเขยอยู่ทางบ้านตะกลางแน่ว่าสัน
แมน
ยังท่านมีเลยครับ
อยู่แต่ทางบ้านเจ้าเทไปทางสุรินทร์แน
ยัง่ยังยังท่านมีอันเชื่ออันยังคือยังวะ
ของโอเล่อยู่ฝั่งโน้นนะเนาะ
ทายาทอยู่ฝั่งสุรินทร์เลยนะครับยังไม่มีครับ
อืม
ไปแน่
ไปรอบรอบนั้นผมไป
ของบ้านอะไรนะ
ที่บ้านขุนไซทองครับ
บ้านขุนเนาะ
บ้านขุนครับ
อืม
เป็นช้างของครอบครัวของน้องน้องทรายทองครับ
ติดเลย
ไม่ครับไม่ติดปีนั้นปีหกสองครับเก้าเชือก
ไม่ติดสักเชือก
ครับเก้าเชือกมีของสุรินทร์ฝั่งสุรินทร์มีสองสามครับสามก็มีครอบครัวของน้องทรายทองหนึ่งครอบครัวของพังคำเสนอยู่ที่เป็นญาติของพลายหลิวอ่ะเชือกหนึ่งแล้วก็ของสมหมายครับ ผู้ใหญ่เจียงครับสามเชือกนะฝั่งนู้น ปีที่แล้วเอาปีหกสองไม่ติดสักตัวเก้าตัวครับเก้าเชือก
พี่ค่ะ
แล้วก็ หนึ่งโอ้ตแล้ว
ต้องสะกดความพยายามเลยลูก
หนึ่ง ตรงนี้ครับบ้านแถวนี้เลยก็รวมกันเก้าเชือกไม่ติดสักตัวครับ
บางที
ยังครับ
ทิศ บางทีเราอาจจะมีบุญวาสนาต่อกันก็ได้นะ
นี่พี่น้อง
<laughs> นะครับผมบางทีความหวังครับผมบางทีเราเราอาจจะ
ความหวังครับนี่แหละ คนเฮาอยากได้ลูกสร้างครับ
จะมีบุญวาสนาต่อกันนะครับผมนะพอพอเลยนะ
บ่ได้เด้เนาะ
ครับผมไม่แน่นอนนะครับผมเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็อยู่ด้วยกันมาตลอดนะครับ
เมน
แล้วก็เรามาพึ่งห่างๆกันมา หลายปีแล้วนะครับ
ห่างห่างๆแบบใดครับห่างๆเรื่องซอยห่างซอยจุสิบ่
ครับ
ฮะ
เพราะว่าต่างคนต่างตกงานแล้วก็ต่างคนต่างดิ้นรนกันนะ
เมน โอ้ย
ภาระ
ครับผม
ดิ้นรนครับผม
หน้าที่
ครับผม แล้วก็
ดิ้นอย่างเดียวบ่ได้ต้องล้นนำครับ
ครับต่างคนต่างไม่มีเวลานะครับผมวันนี้ ลมพัดมานะครับผม
โอ้โหลมพัดมา
ลมพัดพอขวานมาเองครับผมลมพัดมา
ลมพัดติ ปอดตัวบอกใหญ่พัดมาพี่น้องร้อยติวแล้วลงมันผมดังตุ๊บ
เมื่อคืนลมแห้งเลยเนาะ
ลมพัดมาครับลมพัดมาครับผม
ดังตุ๊บเลยครับผมเสียงดังแห้งตุ๊บเลย
อยู่ด้วยอยู่อยุธยาด้วยกันกี่ปีครับ หลายปีเนาะ
โอ้หลายปีสิบเป็นสิบนะลุง
กับ
เกือบสิบปีเนาะ
สองสองพันล้านปีแสงน่ะ
อืม
ครับ
อืม
แล้วก็มาห่างกันสักห้าหกปีได้นะครับผม
เมนเพราะ
อืม
ห้าหกปีได้นะครับ
ว่า ผมกับกลับบ้านก่อนผมกลับบ้านก่อนเพราะว่าตรงมันดูโพด
ครับกลับบ้านก่อนนะครับ ผมก็ ผมก็อยู่อยุธยาครับผม
บัดนี้
ก็คือ
อ่า
ก็โควิด
กันกับ
พ่อพลาย
มาเนาะ
พ่อม่อนนะเนาะ
ก็กลับมาบ้านก่อนนะครับ
อืม
ตอนนี้เพิ่มเลยครับฝีดัดเลยครับผมฝีดัดไก่ครับโอ้ฝีดัดลิงครับผม
นะหวังว่าเราจะมีโชควาสนาต่อกันนะครับ
โอเคเดี๋ยว วันไหนที่เรา เอ่อมีเลิกนะฮะเราจะทำคลิปให้ดูเราจะถ่ายคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่งครับเจอกันที่ YouTube นะครับผมอย่าลืมกด
ครับ ครับผม
subscribe ให้ผมนะครับผม
ครับผม
งามโชคแฟมิลี่คร
งามโชค Family ครับพี่น้อังจำซื้อช่องเจ้าของไม่ได้ครับ
บ
ลืมครับผมหลงหลงลืมลืมครับตากล้อง
ต้องถอนต้องถอนก่อนนะครับผมต้องถอนก่อน
ต้องถอนไปถอนก่อนครับผมถอนหญ้าพี่น้องเนี่ยผมให้ไปถอนหญ้าโอ้ยนี่เบิ้งมือว่ะผมไปถอนหญ้าเบิ้งมือจับจับอันจับ จับแขนเขาเขาว่า คอยละว่าแม่นอันกระดาษทรายแล้ว
โลเลยค่ะ
เบิ้งว่าเบิ้งมือว่าดิแล้วซ้ำกระดาษทรายเนาะบ่มีความอัน
นิ่มนวลวะ
บ่มีอหย่างเลยบ่บ่บ่เป็นตาอยากเลยครับพี่น้องเออเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ